สวัสดีครับนิสิตทุกคนพบกับผมกับรายวิชา PY หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ใน อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดจุดสิบ ซึ่งเป็นเรื่องของสมการความต่อเนื่อง เราจะมาพิจารณาท่อการไหลนะครับของของไหลในอุดมคตินะฮะ สมมติว่าของไหลในท่อนี้มีการเคลื่อนที่นะครับ เพราะนั้นในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งนะครับเดลต้า t นะครับของไหลจะเคลื่อนที่จากตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ที่ปลายด้านหนึ่งนะ ไปยังตำแหน่งนี้นะครับทำให้เกิดปริมาตรของการไหลขึ้นจำนวนหนึ่ง นั้นถ้าพื้นที่หน้าตัดด้านที่หนึ่งนี้มีพื้นที่เป็น เอ หนึ่ง นะครับและในช่วงเวลาเดลต้า t นั้นของไหลไหลได้เป็นระยะเดลต้า เอ็กซ์ หนึ่ง ตรงนี้นะฮะ ของไหลดังกล่าวนี้ถามว่าไหลไปไหนครับมันก็จะไปดันให้ของไหลในส่วนต่างๆนี้ไหลไปตามกันครับเพราะนั้นที่ด้านที่สองนะครับที่มีพื้นที่หน้าตัดเป็น เอ สอง นี้ มันก็จะไหลไปได้การกระจัดเป็นระยะเดลต้า เอ็กซ์ สอง นะครับ ที่ตำแหน่งหนึ่งนี้นะของไหลในปริมาตรนี้เนี่ยก็จะมีความเร็วโดยรวมเป็น วี หนึ่ง ครับแล้วก็ ที่ตำแหน่งสองนี้จะมีความเร็วเป็น วี สอง ถ้าเกิดว่าของไหลนี้เรากำหนดให้มีความหนาแน่นเป็นโร เราจะพบว่านะฮะการที่ของไหลมันบีบอัดไม่ได้นะครับแปลว่าถ้าส่วนนี้ไหลไปนะครับมันก็จะไปดันให้อีกส่วนหนึ่งที่อีกปลายหนึ่งไหลไปได้ด้วยมวลที่เท่าๆกัน นะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่ามวลที่ปลายด้านที่หนึ่งนะครับ เอ็ม หนึ่ง ซึ่งหาได้จากความหนาแน่น โรคูณด้วยปริมาตรด้านที่หนึ่ง นะฮะ ซึ่งปริมาตรด้านที่หนึ่งนี้ก็คือพื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง คูณกับ ระยะ ของการกระจัดเดลต้า เอ็กซ์ หนึ่ง นี้นะครับหรือเขียนได้เป็นตัวนี้เมื่อเขียนในรูปของเวลาเนื่องจากเดลต้า เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือความเร็ว วี หนึ่ง คูณด้วยเดลต้า t เช่นเดียวกันครับ มวล เอ็ม สอง ของ ของไหลในปริมาตรดังกล่าวนี้ก็จะเขียนได้ดังความสัมพันธ์ที่เห็นดังสมการนี้ครับและสองอันนี้เท่ากันครับ ดังนั้นเมื่อสองอันนี้เท่ากันนะครับเราจับมาเท่ากันนะเราก็จะได้ว่า พื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง คูณกับอัตราเร็ว วี หนึ่ง ที่ด้านที่หนึ่งนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ พื้นที่หน้าตัด เอ สอง คูณกับอัตราเร็ว วี สอง ที่ด้านที่สองนะครับ อันนี้เป็นสมการที่เราเรียกว่าสมการความต่อเนื่องครับ เป็นสมการแรก ที่เกี่ยวข้องกับกฎในการไหลของของไหลในอุดมคตินะครับคือสมการความต่อเนื่อง นั้นจากตรงนี้เราบอกได้ว่า ที่ตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าเราจะหยิบมาจากตำแหน่งไหนก็ตามถ้าเราดูพื้นที่หน้าตัดนะ A ณตำแหน่งนั้นคูณด้วยอัตราเร็ว V ของตำแหน่งนั้นนะครับผลคูณดังกล่าวจะมีค่าคงตัวครับ เพราะว่า อันนี้จากสมการนี้นะครับบอกเราว่าไม่ว่าเราหยิบสองตำแหน่งใดๆมาเปรียบเทียบกันผลคูณของแต่ละตำแหน่งจะเท่ากันนะอันนี้มาส่งผลให้เราสรุปได้ว่า ผลคูณของพื้นที่หน้าตัดกับอัตราเร็วนั้นเป็นค่าคงตัวตลอดการไหลของของไหลในอุดมคตินี้ และเราเรียกตัวนี้นะครับว่าอัตราการไหลครับเพราะว่าถ้าเราดู <coughs> ในส่วนของหน่วยของมันนะครับ A คูณด้วย V ตัวนี้เนี่ยจะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะนั้นเป็นปริมาณของของไหลที่ไหลได้ในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเอง เราจึงเรียกมันว่าเป็นอัตราการไหล ลองมาดูตัวอย่างครับในตัวอย่าง เจ็ดจุดแปด นี้เขาบอกว่าถ้าเรามีสายยางนะที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งสายยางนี้สามารถเติมน้ำขนาด สามสิบ ลิตรได้เต็มถังในเวลา หนึ่ง นาทีนะหากนำสายยางนี้ไปต่อกับท่อซึ่งมีพื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดห้า ตารางเซนติเมตรนะโดยจัดตำแหน่งให้น้ำพุ่งออกในแนวราบนะฮะ ออกจากท่อเนี่ยนะครับ ซึ่งอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ หนึ่ง เมตร ให้คำนวณหาว่าน้ำที่พุ่งออกมานั้นจะไปได้ระยะไกลเท่าใดในแนวราบนะครับ นั้นถ้าเรามีท่อสายยางนะครับตามที่โจทย์กำหนดว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซนติเมตร และเอาไปเติมนะครับในถังน้ำขนาด สามสิบ ลิตร ใช้เวลา หนึ่ง วินาที เพราะนั้นข้อมูลของ สามสิบ ลิตร ใน หนึ่ง นาทีที่น้ำเต็มถังตัวนี้บอกเราถึงอัตราการไหลของน้ำที่ผ่านสายยางตัวนี้ครับ นั้นอัตราการไหลนั้นหรือว่า A คูณด้วย V นั้นนะฮะ ในที่นี้เราอาจจะคำนวณ A ได้ครับแต่เราไม่รู้ V ที่ไหลมาครับนะแต่เรารู้ว่าผลคูณของ A กับ V ตัวนี้เนี่ยมันหาได้จากข้อมูลของ สามสิบ ลิตรครับ ใน หนึ่ง นาที นะฮะเพราะฉะนั้นเราแปลง สามสิบ ลิตรนะครับให้เป็นหน่วย เอส ไอ นะฮะลูกบาศก์เมตรและ หนึ่ง นาทีก็คือ หกสิบ วินาทีเราจะได้อัตราการไหลครับนะฮะ นั้นอัตราการไหลก็ เป็น ดังที่เห็นดังสมการ จากนั้นโจทย์บอกว่าเอาสายยางนี้ไปต่อกับท่อนะฮะที่มีพื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดห้า ตารางเซนติเมตรทำให้เป็นหน่วย เอส ไอ นะครับก็จะมี ห้า ค่าเป็น ห้าคูณสิบกำลังลบห้า ตารางเมตร ถ้าวางในแนวราบนะครับตามที่โจทย์กำหนดให้อยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ หนึ่ง เมตรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำที่ไหลออกมาจากท่อตรงนี้นะครับจะไหลโดยมีความเร็วต้นในทางแนวราบครับแล้วก็ จะตกลงมาแบบโปรเจกไทล์ครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือว่าระยะในแนวราบนะครับที่น้ำไปตกเนี่ย มีค่าเป็นเท่าไหร่ เพราะนั้น เราจะต้องหาก่อนครับว่าความเร็วของน้ำที่ออกจากปลายท่อตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งจะหาได้จากอัตราการไหลครับ เพราะพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยอัตราเร็วนั้นมีค่าเท่ากับอัตราการไหล ซึ่งเราคำนวณมาก่อนหน้านี้แล้วว่าอัตราการไหลคือค่าค่าเท่านี้นะ และในที่นี้นะครับ เนื่องจากพื้นที่หน้าตัดของปลายตรงนี้เนี่ยคือห้าคูณสิบกำลังลบห้าตารางเมตร เราก็จะหาได้ว่า อัตราเร็วของน้ำที่ออกจากปลายท่อตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเป็นสิบเมตรต่อวินาที หลังจากตรงนี้ ก็จะเป็นขั้นตอนการพิจารณาโดยใช้การเคลื่อนที่แบบ projectile ครับ โดยที่ ถ้าเราตั้งให้แกน x ไปทางขวามือและแกนบวก y นั้นชี้ทิศขึ้นนะครับ เราจะได้ว่าตำแหน่งสองตำแหน่งที่เราจะพิจารณาก็คือตำแหน่งเริ่มต้นครับ yi คือตำแหน่งที่ y เท่ากับศูนย์ตรงปากท่อตรงนี้ ปลายท่อตรงนี้ yf นั้นจะอยู่ต่ำลงมานะฮะจากจุดกำเนิดตรงนี้ เพราะฉะนั้นค่า y จะติดลบครับ มีค่าเป็นลบหนึ่งเมตรที่พื้นนะฮะ เพราะว่าเราให้บวก y มีทิศขึ้น เพราะนั้นการที่วัตถุก็คือของไหลตรงนี้เนี่ยเคลื่อนที่ตกลงมาด้านล่างแปลว่ามันเปลี่ยนระดับต่ำลงมากว่าเดิม และที่พื้นนั้นต่ำกว่าที่ปลายตรงนี้เป็นระยะหนึ่งเมตร อัตราเร็วของน้ำที่ไหลนะครับ มีเฉพาะในแนวราบครับ ก็คือมีในแนวแกน x ที่มีค่าเป็น สิบ เมตรต่อวินาที โดยที่ ในแนวแกน y หรือในแนวดิ่งนั้น ไม่มีอัตราเร็วของของน้ำที่ไหลตอนเริ่มต้นนะครับ เพราะนั้น ค่า g ในที่นี้ก็จะมีค่าเป็นลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เนื่องจากเราให้แกนบวก y นั้นมีทิศชี้ขึ้นนั่นเอง นั้นจากสมการการเคลื่อนที่นะครับ เนื่องจากว่า ของไหลนี้เคลื่อนที่ใน โดยมีความเร่งคงตัวนะครับ เราก็เลยใช้หนึ่งในสี่สมการสำหรับความเร่งคงตัวได้ ในที่นี้ก็คือสมการนี้ครับ การกระจัดในแนวแกน y นะครับ sy ก็คือเอาตำแหน่ง y สุดท้าย yf ตั้งลบด้วย yi นะฮะ จะเท่ากับ uy อัตราเร็วเริ่มต้นของในแนวแกน y คูณด้วย t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง แทนค่าต่างๆลงไปครับ yf คือลบหนึ่งครับ yi เป็นศูนย์ครับ uy นั้น อัตราเร็วนะฮะ ในแนวดิ่งซึ่งมีค่าเป็นศูนย์ครับ เพราะวัตถุของไหลในที่นี้เคลื่อนที่เริ่มต้นในแนวแกน x นะครับ แล้วก็ค่า g แทนค่าเป็นลบ เราก็จะสามารถหาได้ครับว่า ของไหลเนี่ยมันเริ่มเคลื่อนที่ออกจากปลายนะของท่อตรงนี้เนี่ยแล้วก็มาตกลงถึงพื้นเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด ศูนย์จุดสี่ห้าสอง วินาทีครับ เพราะนั้นระยะในแนวราบนะครับจะหาได้จากความสัมพันธ์ที่ว่าการกระจัดในแนวแกน x นะครับก็คือ ux นะครับความเร็วในแนวแกน x คูณด้วยเวลา นั้นแทนค่านะครับ ux เรารู้ว่า สิบ เมตรต่อวินาที แล้วก็เวลานั้น ศูนย์จุดสี่ห้าสอง ครับ เพราะนั้นระยะในแนวราบที่น้ำจะไปตกที่พื้นนั้นจะมีค่าเท่ากับ สี่จุดห้าสอง เมตรครับ เป็นคำตอบสำหรับปัญหาในข้อนี้ โอเคครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ